การเดินทางอันแสนยาวนานนะฮะเส้นทางแสนหมื่นลี้จากกรุงเทพมหานครนะฮะสู่จังหวัดชุมพรเพื่อข้ามไปยังเกาะเกาะหนึ่งนะฮะที่ต้องขอบอกเลยว่าเกาะเกาะนี้เป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะบรรยากาศใต้น้ำนะฮะธรรมชาติของที่นี่เนี่ยที่ยังอุดมสมบูรณ์และมีความสวยงามไม่แพ้ที่ใดในโลกที่นี่ก็คือเกาะเต่านั่นเองครับ ก็เข้าสู่วันที่3นะฮะในการใช้ชีวิตอยู่ที่เกาะเต่านะฮะหลังจากที่เพื่อนผมเนี่ยมันปล่อยทิ้งนะฮะให้ผมได้ใช้ชีวิตนะฮะก็ได้ไปมาหลายหาดเลยทีเดียวฮะก็โชคดีนะฮะได้แผนที่นะฮะจากเซเว่นนะฮะทำให้การเดินทางในครั้งนี้มันง่ายขึ้นนะครับก็ใครที่จะเดินทางไปไหนนะฮะมีแผนที่สักอันนะครับแล้วก็ GPS สักอันเนี่ยไม่ยากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็วันนี้นะฮะผมไปดูแผนที่มานะฮะมีสถานที่แห่งหนึ่งเต่าทองวิลล่าอะไรสักอย่างนะครับซึ่งเป็นชื่อเดียวกับช่องของเราเลยผมก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าฮะ
ตอนนี้ ขับขึ้นเขามานะฮะ มาตาม GPS คือทางมันเป็นแบบลูกรังครับ เหมือนกำลังทำถนนอยู่เนี่ยฮะ ถ้าเกิดใครมารอบหน้าถนนน่าจะเสร็จแล้วฮะ อันนี้เดี๋ยวลองดูไม่รู้มาถูกหรือเปล่า เปิด GPS แบบ งงอยู่เหมือนกัน กว่าจะหาเข้ามาเจอ โอเค ไปต่อ
ก็ผมก็ขับรถมาเรื่อยๆตามแผนที่นะฮะเข้าซอกนู้นซอยนี้นะฮะแล้วก็หลงมาเจอหาดหาดหนึ่งนะฮะที่ต้องขอบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆที่หลงเข้ามานะครับ
โอเค ตอนนี้เรามาถึงกัน ที่ ในตามแผนที่ Google Map มันจะเป็น Banana Rock นะฮะ Banana Rock Beach แต่ว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็น ทรายนวล Beach ไม่แน่ใจนะฮะ ก็ สวยนะครับ ถึงแม้จะไม่เจอเต่าทองวิลล่า แล้วก็แถวนี้จะมีบาร์นะฮะ เป็น Banana Rock Bar นะครับ สวยเลยทีเดียว แล้วก็ค่อนข้างเงียบสงบนะฮะ แล้วก็มีให้เช่าแบบว่า ดำน้ำด้วยนะฮะ สน็อกเกิล แล้วก็ เดี๋ยวลองดูแถวๆนี้นะครับ ก็จะมีฝรั่งชาวต่างชาติ แล้วก็จะมีที่พักด้วยนะ โอเค แถวๆนี้เดี๋ยวเราจะ ลองลงไปสน็อกเกิลกัน เมื่อกี้ไปเช่าฟินนะฮะ ไม่มีให้เช่าเสียดายจังเลย ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลองลงไป ดูว่าแถวนี้เนี่ยจะเด็ดขนาดไหน ตามมาฮะ โอเคฮะ เมื่อกี้ก็ ไป สน็อกเกิลที่ไอ้นี่มาฮะ ไอ้ ทรายนวลฮะ ทรายนวลบีช ทรายนวลบีชเป็นหาดทรายเล็กๆกันนะฮะ แล้วก็มีบาร์ มีอะไรเงี้ย ลงเข้าไปแล้วก็เฮ้ย มันดีมากอ่ะ โอเคเลย แล้วก็ ปลาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปะการังค่อนข้างที่จะโอเค สวยนะ สวย แล้วก็ คือ เรียกอะไรอ่ะ เซอร์ไพรส์อ่ะเซอร์ไพรส์อันนึงคือแบบเฮ้ยเจอฝูงปลาแบบไอปลาเหลืองอ่ะ yellow fish ผมไม่รู้ว่ามันเรียกปลาอะไรนะแต่คือ มันเยอะมากมันเป็นฝูงเยอะมากอ่ะเฮ้ยคือแบบเฮ้ยนี่มาดำสน็อกเกิลไม่ได้ดำน้ำลึกแต่แบบเฮ้ยเจอปลาแบบฝูงใหญ่มากคือแบบโคตรเซอร์ไพรส์อ่ะแม่งเป็นอะไรที่แบบโคตรเจ๋งเจ๋งมากจริง ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดแบบใครมา ตรงนี้โอเคนะใช้ได้ใช้ได้เลยแล้วก็น้ำไม่ลึก น้ำไม่ลึกแต่ว่าทางที่มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ มันชันแล้วก็ดิ่งนิดนึงแบบขับมอไซค์เนี่ยเอามอไซค์เขา คือมาอยู่ก่อนเนี่ยต้องใช้มอไซค์แล้วมาตรงเนี้ยมันขับค่อนข้างยากกำลังจะไปที่ viewpoint นะฮะตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมง ตอนนี้เราจะไป viewpoint อีกจุดหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันมันจะเป็นไงฮะไม่ได้ดูแบบข้อมูลมาเลยเห็นว่ามันเขียนว่าเป็น viewpoint นะฮะซึ่งตอนแรกเราตั้งใจจะมาไอ้ที่เต่าทองอะไรเต่าทองวิลล่าเป็น viewpoint อะไรสักอย่าง โอเคก็อาจจะไม่เจอนะฮะก็ เห็นแต่ว่ามันเขียนว่าเต่าทองวิลล่านะฮะมันน่าจะเป็นแบบที่พักอ่ะก็เลยไม่ไปดีกว่านะฮะแล้วก็หลงไปเจอทรายนวลบีชนะฮะก็ ใช้ได้โอเคเจ๋งเลยเนาะ โอเคเดี๋ยว ขับไปต่อแล้วกันอันนี้มาแวะแล้วก็เจอวิวตรงนี้สวยมากเลย คือ คิดว่านะขึ้นไปข้างบนเนี่ยมัน น่าจะเจ๋ง โอเคไปกัน ว่างเปล่า มีแต่โรงแรม แล้วก็แบบพื้นที่ส่วนตัว ฝั่งนู้นก็เป็นที่เราไปมาเมื่อวานนะ อ่าวหินวงนะก็มาช่วงเย็นบรรยากาศดีแต่ว่าเมื่อกี้ไปกะว่าจะเช่าฟินนะฮะแล้วก็ไป ดำแบบจะได้ว่ายไม่ค่อยเหนื่อยลุงบอกว่าหมดเวลาแล้วครับเหมือนแบบเขาไม่ได้ให้เช่าตอนเย็นอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวมันจะคืนไม่ทันหรืออะไรสักอย่างโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวลองไปว่ายดูแล้วกันสักนิดนึงนะฮะ ก็เดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรแต่ว่าต้องบอกเลยว่าวิวสวยมากแล้วตรงนี้มีเวลาอีกประมาณ30นาทีนะฮะ30นาทีก็เดี๋ยวจะขึ้นไป viewpoint อีกประมาณ2กิโล viewpoint 2กิโลนะฮะก็โอเค เดี๋ยวมาลองกัน let's go โอเค ถึงแล้วนะฮะ View Point Mango View Point นะครับ ก็ น่าจะไม่สามารถเดินมาได้นะฮะ ทางแบบว่า สุดๆจริงๆ ต้องบอกว่าสุดมาก แล้วก็เห็นมีฝรั่งเดินมานะฮะ เมื่อกี้ก็เลยให้ขึ้นรถมาด้วย ไกลมากไม่รู้ ถ้าใครไม่เอารถมาเนี่ย ยากเหมือนกัน แต่วิวใช้ได้ คนไทย 50 บาทนะฮะ แล้วก็ฝรั่ง100 บาท นะฮะค่าดูวิว แล้วก็ด้านบนจะมีนี่นะครับ ร้านอาหาร เป็นแบบคล้ายๆบาร์นะฮะ มีเบียร์แบบค็อกเทลอะไรอย่างนี้ ใช้ได้ วิวโอเคนะ
ก็ทุกการเดินทางย่อมมีวันเลิกลานะฮะเข้าสู่วันที่4นะฮะเราก็ต้องตื่นกันแต่เช้าเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าต้องรีบมาขึ้นเรือนะฮะให้ทันเรือรอบแรกนะฮะตอน 6 โมงเช้านะครับเพื่อที่จะไปให้ทันสนามบินที่สุราษฎร์ธานีนะฮะที่จะขึ้นสนามบินกลับไปที่กรุงเทพก็ต้องขอบอกเลยว่าการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยถือว่าผมตัดสินใจไม่ผิดนะฮะที่ตัดสินใจตกลงเพื่อนในครั้งนี้นะฮะเพื่อมาเป็นเพื่อนมันนะครับแล้วก็มาโดนปล่อยเกาะอยู่นะฮะก็ต้องขอบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นการได้ refresh นะฮะร่างกายนะฮะได้มาเดินทางเห็นอะไรใหม่ๆนะฮะเปิดโลกกว้างนะครับได้เจอผู้คนนะฮะได้เจอธรรมชาติสวยๆนะฮะได้มาพักผ่อนเห็นบรรยากาศดีๆนะครับสูดบรรยากาศดีๆเข้าไปนะฮะให้ร่างกายได้ปลอดโปร่งสมองได้โล่งนะฮะกลับไปทำงานได้คิดอะไรใหม่ๆนะฮะใครที่เครียดออกมาเดินทางนะฮะไปที่ไหนสักแห่งนะฮะไม่จำเป็นต้องไปไกลก็ได้นะฮะเพราะการท่องเที่ยวมันเหมือนเป็นการบำบัดอย่างหนึ่งนะฮะให้ร่างกายเราเนี่ยมันแข็งแรงขึ้นมานะฮะร่างกายเราได้ refresh นะฮะแล้วก็มีความสุขมากขึ้นเวลาเราทำอะไรมีความสุขได้พักผ่อนอะไรมันก็จะดีขึ้นนั่นเองครับถ้าใครมีโอกาสสักครั้งนะฮะในการเดินทางท่องเที่ยวก็ถ้ามีเวลาว่างก็ไปเถอะฮะอย่าคิดอะไรมากมายฮะออกไปพักผ่อนไปใช้ชีวิตเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะได้ใช้ชีวิตถึงอีกเมื่อไหร่นะครับก็หวังนะฮะว่าวิดีโอที่พวกเราทำขึ้นมาเนี่ยฮะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่สนใจเดินทางไปยังที่ต่างๆก็อย่างเช่นการมาเกาะเต่าในครั้งนี้นะฮะเพื่อนๆจะได้ดูเป็นแนวทางในการมาท่องเที่ยวในครั้งต่อไปนั่นเองครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินสุราษฎร์แล้วก็ หลังจากที่ นั่งเรือมาประมาณ4 ชั่วโมงนะ4 ชั่วโมงอันนี้เป็น มันประกาศอะไรวะ
ไอ้สุเทพไม่สักทีเถอะ
ไอ้สุเทพเขาประกาศเรียกสุเทพมาหลายรอบแล้ว เขาบอกให้ไปขึ้นเครื่องก็ไม่ขึ้นสักที2 นาทีได้ยินไหมเขาเรียกหลายรอบแล้ว
ไปสักทีเถอะ
โอเคก็นั่งเครื่องมา4 ชั่วโมงครับเป็น เรือรอบแรกของวันนะครับใครที่จะออกจากเกาะเต่าเนี่ยเรือรอบแรกก็จะวิ่ง ผ่าน สามเกาะพะงันสมุย Koh Tao พะงันสมุยเราก็กลับมาที่ท่าเรือสุราษฎร์แล้วก็หลังจากนั้นเราก็นั่ง รถทัวร์ที่เราจองไว้แล้วรถทัวร์นั่งมาที่สนามบินประมาณ 40 นาทีไม่เกินเนาะรถไม่ติดแป๊บเดียวนะครับพร้อมกับทัวร์จีนที่มาพูดไม่รู้เรื่อง เยอะแยะมากมายนะก็ยังไงฝากติดตามพวกเราไว้ด้วยนะฮะกับคลิปนี้นะครับกับพวกเราเต่าทองนะฮะช่องเต่าทองเราเต่าทองแมลงทับขับเครื่องบินไล่ยิงรถถังปิ้ว
โอเค อย่าลืมนะฮะ ช่วยคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วย แล้วก็มีคลิปอะไรใหม่ๆ เราจะมาทำให้ดูกัน โปรดทราบคุณสุทิน มึงขึ้นไหมมึงขึ้นเครื่องได้แล้วครับ ไอ้สุเทพ ไปเลย มึงไม่ขึ้นเครื่องสักทีเขาตามอยู่เนี่ย กูไปแล้ว